สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ต่อจากเรื่องโครโมโซมนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ เราพูดไปแล้วว่าโครโมโซมน่ะ มีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมครับ มีประโยชน์ยังไงเนาะองค์ประกอบของโครโมโซม หรือโครงสร้างของโครโมโซมเป็นยังไงโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าโครโมโซมก็เกิดจาก DNA ใช่ไหมครับ มาพันรอบโปรตีนฮิสโตนเนาะเกิดเป็นนิวคลีโอโซม มาต่อกันเป็นสายเรียกว่าโครมาติน โครมาตินหดเป็นแท่งเรียกว่าโครโมโซม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาดู ว่าที่เราบอกว่า DNA น่ะนะครับ ที่เขาเพิ่ง ที่เขาค้นพบกันไปนะใช้เวลาเป็นร้อยปีนะครับ กว่าจะรู้จัก DNA นะ มันมีองค์ประกอบเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างเป็นยังไงโอเคเนาะวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือ องค์ประกอบทางเคมีนะครับของ DNA แล้วก็โครงสร้างของ DNA องค์ประกอบทางเคมีของ DNA แล้วก็โครงสร้างของ DNA นะครับ DNA เนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเป็นสายยาวใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อมันเป็นสายยาวๆครับ มันก็ต้องมีหน่วยย่อย โอเคนะ หน่วยย่อยของ DNA ครับ เราเรียกว่า นิวคลีโอไทด์ โอเคนะ เรียกว่านิวคลีโอไทด์โอเคนะครับDNA เนี่ยนะลูกนะ มันเป็นสายยาวๆใช่ไหมสายยาวนี่เรียกว่าโพลิเมอร์โพลีแปลว่าเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นโพลิเมอร์เกิดจากอะไรก็เกิดจากโมโนเมอร์หลายๆ โมเลกุลมาสร้างพันธะต่อกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ โมโนเมอร์เนี่ยหนึ่งอันเรียกว่าหนึ่งโมโนเมอร์หนึ่งกรอบนี้นะครับเรียกว่าหนึ่งโมโนเมอร์ หนึ่งโมโนเมอร์นี้เรียกว่านิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์ทีนี้มาดูองค์ประกอบของนิวคลีโอไทด์ครับนิวคลีโอไทด์แต่ละโมเลกุลครับ ประกอบด้วยโครงสร้างหลักๆอยู่3ส่วน อันแรกครับ สีฟ้า อันใหญ่เลยสีฟ้าคือน้ำตาลดีออกซีไรโบส ดีออกซีไรโบสนะครับ DNA ย่อมาจากชื่อเต็มของ DNA คืออะไรครับ ชื่อเต็มของ DNA คือ deoxy ribo nucleic acid โอเค เห็นไหม DNA มีคุณสมบัติเป็นกรดใช่ไหมครับ ชื่อเต็มของ DNA คือ deoxyribonucleic acid deoxy เห็นไหมครับ ก็มาจาก deoxyribose นั่นเอง โอเคครับ deoxyribo ก็มาจากว่า deoxyribose สีฟ้าเนี่ยครับ คือน้ำตาล deoxyribose ที่คาร์บอนตำแหน่งที่1ครับ ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ของน้ำตาลดีออกซีไรโบส จะสร้างพันธะกับไนโตรเจนัสเบส ตัวนี้นะครับคือไนโตรเจนัสเบส ส่วนคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ครับ ตรงนี้ของน้ำตาลดีออกซีไรโบสจะสร้างพันธะกับหมู่ฟอสเฟต สีเหลืองนี่ครับ PO4 เนี่ยนะหมู่ฟอสเฟต เพราะนั้นองค์ประกอบของนิวคลีโอไทด์ครับจะประกอบด้วยโครงสร้าง 3 ส่วนคือน้ำตาลดีออกซีไรโบส ไนโตรเจนัสเบสแล้วก็หมู่ฟอสเฟตนั่นเอง นะครับ ดูภาพนี้นะครับดูภาพนี้นะ นิวคลีโอไทด์ แต่ละชนิด นะครับนิวคลีโอไทด์เนี่ยมีทั้งหมดอยู่4ชนิด ที่เป็นองค์ประกอบของ DNA นะครับมีอยู่4ชนิด4ชนิดครับแตกต่างกันตรงไหน ลองเปรียบเทียบ2นิวคลีโอไทด์นี้นะครับเปรียบเทียบนิวคลีโอไทด์นี้นี่นิวคลีโอไทด์นี้ กับนิวคลีโอไทด์นี้ ตำแหน่งไหนครับที่ต่างกัน ตำแหน่งที่ต่างกันส่วนที่ต่างกันคือตรงนี้ถูกต้องไหมนี่ ตรงนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมครับ อีในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ก็คือไนโตรเจนัสเบส นะครับอันอื่นไม่ต่างกันเลยครับน้ำตาลดีออกซีไรโบสเหมือนกันมีหมู่ฟอสเฟตเหมือนกันเห็นไหมมีน้ำตาลดีออกซีไรโบสเหมือนกันมีหมู่ฟอสเฟตเหมือนกัน ต่างกันที่เบสหรือไนโตรเจนัสเบส แล้วเบสมีกี่ชนิดครับ ดูจากภาพข้างบนมีกี่ชนิดกี่สี สี่สีสี่ชนิดใช่ไหมอะดีนีน ต่อไปใช้ตัวย่อคือตัว A นี่คืออะดีนีน กัวนีนครับ ต่อไปใช้ตัวย่อคือตัว G อะดีนีนกับกัวนีนเป็นเบสที่มีวงแหวน2วง เราเรียกเบสในกลุ่มนี้ว่าเบสในกลุ่มพิวรีน โอเคนะ เบสในกลุ่มพิวรีนประกอบด้วย อะดีนีนกับกัวนีน A กับ G อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นเบสที่มีวงแหวนแค่วงเดียว เรียกเบสในกลุ่มนี้ว่าไพริมิดีน ไพริมิดีน ไพริมิดีนครับ ประกอบด้วยเบส ไซโตซีน กับไทมีน C กับ T โอเคนะเพราะฉะนั้นนิวคลีโอไทด์มีทั้งหมดกี่ชนิด4ชนิดแต่ละชนิดต่างกันที่ไนโตรเจนัสเบสและไนโตรเจนัสเบสมีทั้งหมด4ชนิดคืออะดีนีนกัวนีนไซโตซีนและไทมีน ไนโตรเจนัสเบสแบ่งเป็น2กลุ่มตามโครงสร้าง กลุ่มหนึ่งครับโครงสร้างเป็นวงแหวน2วงเรียกกลุ่มนี้ว่าเบสในกลุ่มพิวรีน อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นวงแหวน1วงเรียกเบสในกลุ่มนี้ว่าไพริมิดีน นะฮะ <coughs> ทีนี้มาดูตรงนี้ต่อนะครับ เรารู้แล้วว่า นิวคลีโอไทด์ สาย DNA เป็นสายยาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่มันจะเป็นสายยาวได้ มันก็ต้องเกิดจากนิวคลีโอไทด์ หลายๆโมเลกุลหลายๆโมโนเมอร์มาต่อกัน แล้วมันมาต่อกันได้ยังไงครับ ดูตรงนี้นะครับตำแหน่งที่นิวคลีโอไทด์แต่ละโมเลกุลมาต่อกัน ข้างบนนี่1โมเลกุลนะนี่1โมเลกุลนี่1โมเลกุล คือ จะเอาหมู่ฟอสเฟตครับ ตรงนี้นะหมู่ฟอสเฟตสีเหลือง ไปต่อกับหมู่ไฮดรอกซิล หมู่ฟอสเฟตของนิวคลีโอไทด์หนึ่ง ไปต่อกับหมู่ไฮดรอกซิลครับ OH นี่คือหมู่ไฮดรอกซิลนะของอีกนิวคลีโอไทด์หนึ่ง หมู่ฟอสเฟตที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 ต่อกับหมู่ไฮดรอกซิลครับที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ด้วยพันธะที่มีชื่อว่าฟอสโฟไดเอสเทอร์ ฟอสโฟไดเอสเทอร์นะครับ bond แปลว่าพันธะนะ พันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์เป็นพันธะโคเวเลนต์นะครับชนิดหนึ่ง ทำให้เนี่ยเห็นไหมพอมาต่อกันเยอะๆเข้า มันก็จะเกิดเป็นโครงสร้างที่เป็นสายยาวแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ครับ ต่อกันนี่หนึ่งพันธะหนึ่งพันธะหนึ่งพันธะต่อกันก็เป็นสายยาว สายยาวนี้ครับเราเรียกว่าสายพอลีนิวคลีโอไทด์ พอลีแปลว่าเยอะๆนี่หนึ่งอันนี่เรียกว่าหนึ่งนิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์หลายๆนิวคลีโอไทด์มาต่อกัน เรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ พันธะที่ต่อกันคือพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ โอเคนะ โดยหมู่ฟอสเฟตต่อกับหมู่ไฮดรอกซิลโอเคนะครับ เมื่อมาต่อกันเป็นสายยาวแน่นอนครับ ต่อกันเหมือนเชือก มันก็จะมีปลายสองด้านใช่ไหม ปลายสองด้านครับ ปลายสองด้านนั้นก็จะมีชื่อเรียกครับ ปลายด้านที่หมู่ฟอสเฟตว่างอยู่ตรงนี้เห็นไหม ปลายที่หมู่ฟอสเฟตว่าง เราเรียกว่าปลาย5 prime 5 prime มาจากไหน ก็นี่ไงคาร์บอนตำแหน่งที่5มันว่าง มันไม่ได้ไปเกาะกับอะไร เรียกว่าปลาย5 prime อีกปลายด้านหนึ่งครับ นี่หมู่ไฮดรอกซิลที่คาร์บอนตำแหน่งที่เท่าไหร่3มันว่างอยู่ มันไม่ได้ไปเกาะกับอะไร ก็เลยเรียกปลายนี้ว่าปลาย3 prime โอเคนะ เพราะนั้นนี่โพลีนิวคลีโอไทด์หนึ่งสายจะมีปลายอยู่2ด้าน คือปลาย3 prime กับปลาย5 prime นะครับ ดูตารางนี้ครับ ตารางนี้เป็นการทดลองของเออร์วินชากาฟนะครับ ตั้งแต่ปี 2492 นะครับ 2492 ก็กี่ปีมาแล้ว ก็เกือบเกือบ 70 ปีใช่ไหมครับเนาะ 2492 ครับ ชากราฟครับ วิเคราะห์ปริมาณเบส <coughs> หรือไนโตรเจนัสเบสที่มี 4 ชนิดนั่นแหละอะดีนีน ไทมีน กัวนีน แล้วก็ไซโตซีน AGTC นะครับ ในเซลล์ร่างกายของสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ต่างๆ เขาเอาเบสลูก เขาเอา DNA ครับ มาวิเคราะห์หาปริมาณเบส ดูแค่ปริมาณเบส ดูว่า A เท่าไหร่ มีเท่าไหร่ T มีเท่าไหร่ G มีเท่าไหร่ C มีเท่าไหร่ ดูของยีสต์เม่นทะเล ปลาแซลมอนครับ หนู คนนะ คนเนี่ยมาจากต่อมไทมัสนะครับ ได้ผลออกมาตามตารางนี้คำถามครับ ปริมาณเบส 4 ชนิดใน DNA ของสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ต่างๆ สัมพันธ์กันอย่างไร ปริมาณเบส 4 ชนิด ใน DNA ของสิ่งมีชีวิตสปีชีส์ต่างๆ สัมพันธ์กันอย่างไร สัมพันธ์กันยังไงครับ จากตารางนี้ ดูตารางแล้วตอบนะ เราจะเห็นว่าปริมาณเบส A กับเบส T ใกล้เคียงกันไหมครับ ใกล้เคียงกันมากเลย G ก็ใกล้เคียงกับ C เห็นไหมเม่นทะเล A 32.8 T 32.1 ใกล้เคียงกันมากเลยครับ G 17.7 C 18.4 คนครับเบส A 29 เบส T 30 เบส G 20 เบส C ก็ 20 เห็นไหม เพราะนั้นครับปริมาณเบส 4 ชนิด A จะใกล้เคียงกับ T และ G จะใกล้เคียงกับ C โอเคนะ และใกล้เคียงงั้นมีอัตราส่วนประมาณ 1 ต่อ 1 เห็นไหมครับ เนี่ย อัตราส่วนก็คือ 1 1 ต่อ 1 หมดเลยประมาณนะครับ ใกล้เคียงกันมากคำถามข้อต่อมาครับคำถามข้อที่ 2 ครับ ที่ถามว่าอัตราส่วนของเบส A บวกกับ T เอา A นะ นี่เอา A มาบวกกับ T และเอา G มาบวกกับ C มีค่าใกล้เคียงกันไหมลองเอามาบวกกันดูครับ ดูผลบวกนะ A บวกกับ T ได้ 64 G บวกกับ C ได้ 35 ใกล้เคียงกันไหม ไม่ แน่นอนดูก็รู้ใช่ไหมครับ ทุกอันเลย ไม่ใกล้เคียงกันคำถามข้อต่อมาครับ ถามว่า แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ล่ะ เอา A มาบวกกับ G แล้วก็เอา T มาบวกกับ C มันจะใกล้เคียงกันไหม ใกล้เคียงกันมากเลยครับ เห็นไหม A บวกกับ G ได้50 T บวกกับ C ก็ได้50เห็นไหมนี่ ครึ่งครึ่งเลยถูกต้องไหมครับ ทุกอันเลยใกล้เคียงกัน อันนี้จะมีค่าใกล้เคียงกัน ผลการทดลองนี้บอกอะไรกับเราได้บ้างครับ บอกอะไรกับเราได้บ้าง ดูนะเมื่อกี้เราสรุปว่า A กับ T ใกล้เคียงกัน G กับ C ก็ใกล้เคียงกัน เพราะนั้นครับจากการทดลองนี้ มันจึงบอกกับเราได้ว่า โมเลกุล DNA น่ะจะต้องมีการจัดเรียงนิวคลีโอไทด์4ชนิด 4 ชนิดก็คือตามเบส 4 ชนิดใช่ไหมครับ A G T C เรารู้ว่านิวคลีโอไทด์มี 4 ชนิด แตกต่างกันที่เบส จะต้องมีวิธีการเรียงครับที่ทำให้จำนวนของ A จะต้องเท่ากับอะไร T A ต้องเท่ากับ T และ G จะต้องเท่ากับ C แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่ามีการจัดเรียงยังไง โอเคนะ ทีนี้ก็เลยไปดูต่อครับ มีการทดลองต่อมาครับ คือนักวิทยาศาสตร์ก็จะทำงานต่อเนื่องกันไปเรื่อยนะเขาดูจากผลการทดลองของคนที่ทำไว้ก่อนหน้า แล้วก็ไปทำต่อทำต่อเห็นไหมครับ วงการวิทยาศาสตร์มันถึงก้าวหน้าไปเรื่อยนะครับ ต้องมีการตีพิมพ์งานวิจัยเนาะเผยแพร่งานวิจัย ปีต่อมาครับเนาะ วิลคินนะครับ วิลคินครับเขาศึกษาโครงสร้างของ DNA ในสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆนะครับ โดยใช้เทคนิค X-ray diffraction นะครับ โดย พูดง่ายๆก็คือเอารังสี X รังสี X ที่เราเวลาเราไปโรงพยาบาลนะครับ แล้วเอ็กซเรย์น่ะนั่นแหละรังสี X นะครับ เอา X ฉายตัวนี้ผ่านเส้นใย DNA แน่นอนเมื่อฉายผ่านเส้นใย DNA มันก็จะเกิดเป็นโครงสร้างขึ้นมาบนแผ่นฟิล์มเป็นภาพบนแผ่นฟิล์มเหมือนเราไปเอ็กซเรย์เห็นไหมมันก็จะมีแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์ออกมาใช่ไหมครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทีนี้ นี่ครับ ต่อมาโรสลินแฟรงคินครับ กับกอสลินเนาะ ก็ใช้เทคนิคนี้แหละครับเนาะ ใช้ DNA ขออภัยใช้รังสี X ผ่าน DNA อันนี้รังสี X เห็นไหมครับฉายผ่านเส้นใย DNA ก็เกิดภาพบนแผ่นฟิล์ม ภาพบนแผ่นฟิล์มคือตัวนี้นะครับ จากภาพบนแผ่นฟิล์มนี้ครับทำให้เขาสรุปได้ว่า DNA ประกอบด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์2สาย นี่ DNA นะครับจะต้องมีโพลีนิวคลีโอไทด์2สาย และมีลักษณะเป็นเกลียว แต่ละเกลียวแต่ละรอบมีระยะห่างเท่ากัน และทำให้ทราบความกว้างและความห่างของเกลียวแต่ละรอบด้วย อันนี้คือสิ่งที่โรสลินแฟรงคลินเขารู้ นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นงานวิจัยนะครับเขาที่เขาตีพิมพ์เมื่อปี 2018 นะครับเขาอธิบายว่า เราดูเราก็งงๆเนาะแล้วเขารู้ได้ยังไงใช่ไหมครับเนาะก็ต้องไปอ่านตัวนี้ดูนะครับว่าเขามีวิธีการวิเคราะห์ยังไงนะครับ ที่ทำให้รู้ว่า เนี่ย รูปร่างของ DNA ใช่ไหมมีโพลีนิวคลีโอไทด์2สายเป็นเกลียวนะฮะแต่ละรอบห่างกันเท่าไหร่โอเคไหมครับเนาะ ทีนี้ไปดูต่อครับ ต่อมาครับ อันนั้นคือโรสลินแฟรงคลินทำไว้นะ ก็ยังไม่เห็นออกมาเป็นโครงสร้างอะไรมากมายนะครับ รู้แค่ตัวนั้น วัตสันกับคริกครับ เจมส์วัตสันแล้วก็ฟรานซิสคริกนะครับ เอาข้อมูลที่โรสลินแฟรงคลินทำไว้นั่นแหละครับ มาสร้างเป็นแบบจำลอง DNA ขึ้นมา ทีนี้ มาสร้างเป็นแบบจำลอง DNA โอเคนะครับก็อาศัยอะไร ก็อาศัยข้อมูลปริมาณเบสที่เป็นองค์ประกอบที่จากตารางเมื่อกี้จำได้ไหมครับ A ใกล้เคียงกับ T G ใกล้เคียงกับ C พันพูดง่ายๆ A กับ T มันต้องเท่าๆกัน G กับ C ก็ต้องเท่าๆกัน เอาข้อมูลตัวนั้นแหละมา แล้วก็เอาเทคนิคครับ ภาพที่ได้จากเทคนิค X-ray diffraction มาโอเคนะครับ ทำให้เกิดเป็นโครงสร้างของ DNA แบบนี้ขึ้นมา โครงสร้างของ DNA ตัวนี้เราจะเห็นว่า DNA 1โมเลกุล มีโพลีนิวคลีโอไทด์กี่สายครับ2สาย ถูกต้องไหม ฝั่งนี้1สาย เห็นไหมครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีก1สาย ทีนี้2สายมันมาเชื่อมต่อกันหรือมันมาจับกันได้ยังไง2สายครับ จับกันด้วยพันธะระหว่างเบส คู่สม เมื่อกี้เราบอกว่าจากตารางเราพบว่า A มันเท่ากับ T C มันเท่ากับ G เพราะฉะนั้นการที่มันจะเท่ากันได้ มันก็ต้องจับคู่กัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเบสคู่สมก็คือเบสที่มันจับคู่กันเสมอ เพราะฉะนั้น เนี่ย โพลีนิวคลีโอไทด์2สายครับ สายฝั่งซ้ายกับสายฝั่งขวา จับกันด้วยเบสคู่สม โดย T เห็นไหมครับ จะจับกับ A G ก็จะสร้างพันธะกับ C เห็นไหม G กับ C A กับ T A จะไปจับกับ G ได้ไหม ไม่ได้ G จะไปจับกับ T ได้ไหม ก็ไม่ได้จำไว้ A ต้องคู่กับ T G ต้องคู่กับ C โอเคนะ แล้วพันธะที่สร้างครับ พันธะตรงนี้นี่ เป็นพันธะไฮโดรเจน โอเคนะ พันธะไฮโดรเจน Bond ไหนล่ะ BOND bond พันธะไฮโดรเจน โอเคนะครับ ดูนะ A กับ T สร้างพันธะไฮโดรเจนกี่พันธะครับ ไปดูต่อสิ นี่ดูนะ A กับ T สร้างพันธะไฮโดรเจน2พันธะ นี่ใช่ไหมครับ นี่1พันธะ นี่1พันธะ G กับ C ครับ สร้างพันธะไฮโดรเจน3พันธะ เพราะฉะนั้นถามว่าอันไหนแข็งแรงกว่ากัน แน่นอนก็ต้องเป็น G กับ C แข็งแรงกว่า เพราะมีพันธะไฮโดรเจนมากกว่า3พันธะ แต่ A กับ T มีเท่าไหร่ครับ2พันธะ สรุปนะครับ มาสรุปที่โครงสร้างของ DNA ดูนะ จากภาพนี้เห็นไหมครับ จริงๆพอถ้าเราเปิดเทอมนะ ถ้าเราได้เจอกันนักเรียนจะต้องได้สร้างแบบจำลองโครงสร้าง DNA ด้วยตนเองครับนักเรียนจะเห็นเลยว่ามันจะบิดเป็นเกลียวขึ้นไปเลยนะครับ เราจะได้สร้างนะ ถ้าเรามีโอกาสได้ กลับไปเรียนอีกนะครับนะ ได้เรียนอยู่หรอกแต่ว่าไม่รู้จะเทอมนี้จะได้ทันไหมน่าจะอยู่นะ เราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ มันจะบิดเป็นเกลียวแบบนี้เหมือนที่โรสลินบอกนะ A จะจับกับ T เห็นไหมครับ C จับกับ G แล้วสองสายโพลีนิวคลีโอไทด์สองสาย จะสวนทางกัน เราเรียกว่า anti parallel เห็นไหมสายหนึ่งครับ ฝั่งนี้3ฝั่งนี้5อีกสายหนึ่งครับ ตรงข้ามกัน5กับ3เห็นไหมมันจะจับแบบกลับหัวกลับท้ายกันนะครับเรียกว่า anti parallel โอเคนะครับ มีทางตรงข้ามกัน โครงสร้างบิดเป็นเกลียวเวียนขวา แต่ละรอบของเกลียวนี่คือ1รอบนะนี่ มีความยาว 3.4 นาโนเมตร นาโนนะครับ 10กำลังลบ9นะ นาโนเมตร เบสแต่ละคู่ครับ ห่างกัน 0.34 นาโนเมตร เพราะฉะนั้น 1 รอบ ยาว 3.4 นาโนเมตร เบสแต่ละคู่ห่างกัน 0.34 นาโนเมตร ตัวเลขนี้จึงบอกให้เรารู้ว่าใน 1 รอบประกอบด้วยทั้งหมดกี่คู่เบสครับ 10 คู่เบส โอเคไหม 10 คู่เบส ทำไมเป็น 10 ก็ 1 คู่ห่างกัน 0.34 0.34 คูณ 10 ก็ได้ 3.4 คู่เบส ก็ขอไป 3.4 นาโนเมตร แล้วโพลีนิวคลีโอไทด์2สายห่างกันเท่าไหร่ ห่างกันอยู่ 2 นาโนเมตรนะครับ คำถามครับถามว่า ถ้า DNA สายเดี่ยวประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์2โมเลกุลเรียงต่อกัน มีแค่นิวคลีโอไทด์2โมเลกุลนะเรียงต่อกันจะจัดเรียงเบสให้ต่างกันได้กี่แบบครับ ได้ทั้งหมด16แบบ16แบบยังไงนี่ไง AT เห็นไหมครับ AT อันนี้เป็นอะไร AC AG AA เห็นไหมอันนี้ก็เป็น TA TC TG TT เห็นไหม ได้ทั้งหมด16แบบ เพราะนั้นครับนี่แค่นิวคลีโอไทด์2โมเลกุลเรียงต่อกันนะ ยังมีโอกาสต่างกันได้ตั้ง16แบบ เมื่อกี้ตอนเรียนเรื่องโครโมโซม สายดีเอ็นเอเรายาวมากใช่ไหมครับในคนเนี่ยประมาณ 35,000 ล้านคู่เบสใช่ไหม 35,000 ล้านเลยนะครับเพราะนั้น ความแตกต่างกันมันจึงทำให้สิ่งมีชีวิตมันแตกต่างกันมาก นั่นเอง นะครับ โอเค เพราะนั้นสรุปครับเนื้อหาที่เราเรียนในวันนี้ครับข้อแรกก็คือ เขาค้นพบว่า DNA เป็นสารพันธุกรรมใช่ไหมแล้วก็มีการทดลองต่อไปเรื่อยใช่ไหมครับจนทำให้รู้ว่า DNA ประกอบด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์2สาย เห็นไหม2สายแต่ละสาย เดี๋ยวนะกลับไปก่อน เอา ประกอบด้วยโพลีนิวคลีโอไทด์2สายครับนี่แต่ละสายครับ ประกอบด้วยหน่วยย่อย ก็คือ1นิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์1โมเลกุลประกอบด้วยน้ำตาลดีออกซีไรโบส ไนโตรเจนัสเบสแล้วก็หมู่ฟอสเฟต นิวคลีโอไทด์แต่ละโมเลกุลมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะฟอสโฟไดเอสเทอร์ แล้วโพลีนิวคลีโอไทด์2สายเชื่อมต่อกันโดยเอาเบสคู่สมมาสร้างพันธะไฮโดรเจน นะครับ โอเค DNA แต่ละโมเลกุลนะครับก็จะมีจำนวนแล้วก็ลำดับนิวคลีโอไทด์ที่แตกต่างกันจึงทำให้สิ่งมีชีวิตมีความแตกต่างกันนั่นเอง นะครับโอเค คลิปนี้นะครับเรื่ององค์ประกอบแล้วก็โครงสร้างของ DNA ดูคลิปแล้วทำใบกิจกรรมที่10นะครับ องค์ประกอบทางเคมีของ DNA แล้วก็โครงสร้างของ DNA นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะหวังว่าจะได้เปิดเรียนสักทีนะครับจะได้ไม่ต้องอัดคลิปแล้วสวัสดีครับ